เราต้องสุจริตไว้ก่อนเป็นพื้นฐาน ทางโลกเรียนเรื่องวุฒิภาวะ แต่ทางธรรมเนี่ย เป็นเรื่องของจิตกุศล จิตมหากุศลหรือมหากุศล เป็นเรื่องของจิต ทางโลกนี่เรียนทั้งเรื่องวัตถุ ซึ่งมันแตกต่างกันเลย โยมถ้าเข้าใจได้โดยใช้หลักธรรม ดำรงชีวิตไว้ในทางโลกเนี่ยอย่างนี้ปลอดภัย โดยมีอาชีวถมรรคศีลควบคุมใจ ควบคุมจิตของเรากายของเรา วจีของเราเนี่ย ศีลเป็นเรื่องของกายกับวจี ซึ่งสุดท้ายมันก็มาที่จิตเนี่ย จิตกุศลเท่านั้นถึงจะทำให้เรา มีวจีที่สุจริต กายสุจริต ปัญหาทั่วไปเมื่อจบ จากการศึกษาแล้วแต่ละสายวิชา ก็ต้องมาแย่งกันทำมาหางานหากินทำงานสมัครงานแข่งกัน มีแต่แข่งกับขันเนี่ย ชีวิตโยมไม่เหนื่อยมั้งไงเนี่ยแข่งขันตลอดเวลาเลย แย่งชิงตลอดเวลา ต้องการได้อยากมีอยากได้อยากดีอยากเด่น ทุกชีวิตคิดเหมือนกันเลย ทำงานก็ต้องการเงินเดือนสูงๆงานที่สบายๆได้เงินเดือนสูงๆมีโบนัส มี2ขั้นมี3ขั้น ล้วนแต่โลภะกับโทสะเท่านั้นเลย อยากได้อยากพอไม่ได้ ก็เดือด อยากมีพอไม่มีก็ทุกข์ อยากเด่นแต่มันไม่เด่นทำไงไม่เด่นสู้เพื่อนไม่ได้ ก็เครียด ก็กุ้ม ส่งผลหมดเลยเพราะโยมรับรู้ทางสายตาทางหู เนี่ยเราใช้ประโยชน์จากที่เราไม่ตาไม่บอดหูไม่หนวก ไม่ใบ้เนี่ย เรามีประโยชน์จากตรงนี้ให้ใช้เป็นประโยชน์ในการสิกขาธรรม ควบคู่กันไปกับทางโลก ไม่ใช่มุ่งไปทางโลกอย่างเดียว ธรรมะพระองค์เนี่ย จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับทุกชีวิตไม่ว่าเด็ก ไม่ว่าวัยรุ่น ผู้ใหญ่คนแก่ไม่ใช่เรื่องของคนแก่เลยธรรมะของพระเจ้า ถ้าเรารู้ได้เมื่อไหร่มีหลักได้เมื่อไหร่เราจะได้ไม่ก่อภพก่อชาติไม่ได้สร้างบาป สร้างเวรสร้างกรรมกับใครแม้แต่ตัวเอง เราก็ไม่ทำร้ายตัวเองไม่ทำลายตัวเอง ด้วยอกุศลจิตของเราเองเลยเราไม่โทษใครนะเราศาสนาพุทธเนี่ยสอนให้แก้ไขตัวเองไม่ให้โทษคนอื่นแต่ให้โทษตัวเอง ทุกครั้งที่โกรธทุกครั้งที่กุ้มเครียด ทุกข์ไม่สบายใจไม่สบายกาย เศร้าโศกเสียใจ อยากได้ก็ไม่ได้ อยากได้สิ่งที่รักเราต้องพลาดพลั้งจากสิ่งที่รักที่หวง ก็คุ้มก็เครียด โดยไม่รู้เหตุถ้าเราไม่รู้เหตุจากคำสอนพระเจ้าเราจะทุรนทุราย เราจะฟูมฟาย ชีวิตก็อยู่วนเวียนอยู่กับทุกข์เนี่ย ทั้งที่ตัวเองแข็งแรง ก็ทำให้ตัวเราป่วยได้เจ็บไข้ได้เพราะความทุกข์ความเครียดเนี่ย มันลุมเราทำให้เรานอนไม่ได้กินไม่ได้ ร่างกายก็อ่อนแอนี่มันส่งผลทันทีเลย ส่งผลไม่แต่ตัวเอง อาจจะส่งผลต่อครอบครัวด้วยถ้าโยมมีครอบครัว อาจจะส่งผลต่อญาติพี่น้องที่เราอยู่ร่วมกัน เหตุที่เราไม่ได้พอใจไม่ทุกข์ใจเสียใจมาจาก โลภะเมื่อไม่ได้ก็โทสะ เวลาโทสะเนี่ย มันจะเผาตัวเราทิ้งเลย ไม่เผาตัวเราบางคนนี่ โทสะนี่ต้องระบายออก ขว้างของมั่งทำลายมั่ง ทำลายทรัพย์สินมั่ง ทำอะไรยังไงให้สะใจโดยการแสดงออกทางกายมั่งทางวจีมั่งคำพูดหยาบๆเนี่ย ซึ่งไม่เคยได้ยินก็สรรหากันมาพูดมาด่ากัน เนี่ยบาปรักษาถ้าเราโยมไม่รู้นะ โยมจะได้ไปนรกแน่นอนเลยไปอบายภูมิแน่นอนเลยถ้า โยมไม่แก้ไขนะ ยังโยมยังติดสะใจอยู่กับโทสะเนี่ย พอใจอยู่กับโลภะโทสะเมื่อไหร่เนี่ย โยมได้ไปแน่ๆเพียงแต่ว่าไปชาติหน้าชาตินี้เป็นการใช้บุญเก่า เรากินบุญเก่าอยู่ โยมจะต้องเอาบุญเก่าเนี่ยมาต่อ เป็นบุญใหม่ไปข้างหน้าเพื่อเป็นเสบียง เพื่อเป็นบัญชีบุญเพื่อเป็นคลัง ในการที่เราจะได้อาศัยเก็บเกี่ยว มีบัญชีบุญติดตัวไว้สำหรับชาติข้างหน้า ไม่ใช่ชาตินี้แล้วจบ ถ้าโยมไม่ต่อเท่ากับกินบุญเก่า เมื่อไหร่บุญเก่า หมด กรรมมันตามทันเมื่อไหร่ โยมได้ไปแน่ๆนรกเปรตอสุรกายสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉาน ในสี่ชนิดนี้ซึ่งพระองค์ทรงตรัสไว้แล้วนี่คือโทษ ที่เขาที่ทุกคนเนี่ยถ้าใครไม่เว้นใครเลยนะ ไม่เว้น ตู้เจ้าหรือว่าพันเตเนี่ย ถ้ามีอาการนี้เมื่อไหร่โทษของเขาไปเหมือนกันเลย จะหนักเบาต่างกันแค่นั้นแต่ไปที่เดียวกัน นรกมี8ขุม แล้วมีขุมย่อยต่างๆอีก448ขุม ตามความหนักเบา ตามความถี่หรือความบ่อย เขาจะส่งไปรับรองว่าไม่ผิดตัว ไม่มีการจับแพะจับแกะ ใครทำใครได้ ไม่เหมือนทางโลกมีจับแพะมีจับแกะ มีการยัดข้อหา โดยหลักธรรมไม่มีการยัดข้อหาแต่ต้องโดนแน่ๆไม่มีการขออภัยไม่มีการขอโทษ ไม่มีอภัยโทษ ทุกกรรมที่เกิดขึ้น อกุศลกรรม ที่เกิดขึ้น โยมต้องชดใช้ ไม่มีใครหนีรอดจากกฎนี้ได้ นี่เขาเรียกว่ายุติที่ธรรมะของพระพุทธองค์ ทางโลกเขาเรียกยุติธรรม แต่ธรรมะต้องพูด อีกลักษณะหนึ่งคือยุติที่ธรรมะ ของพระพุทธองค์ จะตัดสินเอง โยมอย่าเพ่งโทษคนอื่น ไม่ติฉินนินทาใครทั้งสิ้น ไม่กล่าวร้ายไม่ว่าร้ายใครทั้งสิ้น ถ้าจะว่าต้องว่าตัวเอง ว่าตัวเราเองยังไม่ดีต้องได้รับการแก้ไข การแก้ไขก็คือพยายาม รู้แล้วเข้าใจคำสอนพระพุทธองค์ ซึ่งในโอกาสข้างหน้าโยมสามารถติดต่อมาทางโยมในช่างแมวได้ โยมในช่างแมวก็จะทำหน้าที่เป็นสื่อเป็นสะพานบุญให้ พยายามนำหลักธรรมคำสั่งสอน ของ พระพุทธเจ้า ที่เราเคารพเลื่อมใสเราเคารพแต่ปากไม่ได้นะ เราชื่นชมแล้วเราไม่ทำตามเนี่ย บาปรักษาทันทีเลย โอกาสข้างหน้าเราจะได้ถูกเหวี่ยงออก ไม่ได้อยู่ใกล้กับพระพุทธองค์ เมื่อเรามีเหตุรู้เหตุแล้วเข้าใจแล้วพยายามใฝ่รู้ใฝ่ธรรมไว้ ทางโลกแยกทางโลกไว้ ทางโลกจำเป็นต้องทำมาหากิน ตามมีตามได้ ไม่ทะเยอทะยานอยาก มันได้คือได้มันไม่ได้ก็ไม่ต้องไปเสียใจ มันอยู่ที่ว่าบุญทำมามากมาน้อยอย่างไร อดีต ในอดีตชาติเนี่ยถ้าบุญเราทำมาดีอานิสงส์ของการที่เราสร้างบุญสร้างกุศลเนี่ยเขาจะส่งมาให้โดยที่โยมไม่ต้องอ้อนวอนขอร้องเลย ไม่ต้องไปพึ่งหมอดูหมอเดา รดน้ำมนต์สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาไปนอนในโรงเนี่ยมันเป็นเรื่องที่พระเจ้าทรงห้ามเด็ดขาดไม่ให้ทำ วัตถุ มงคลเครื่องรางของขลังนี่ พระเจ้าไม่เคยสอนเลย โยมถ้าใครยังทำอยู่ขอให้เลิก ถ้าบอกเป็นชาวพุทธต้องทำตามคำสอน ถ้าโยมไม่เลิกยังโยมยังทำขัดแย้งกับคำสอนเนี่ย โทษหนักมากเลย เขาเรียกภาษาธรรมเขาเรียกมิจฉาทิฏฐิ คือเห็นต่างจากความเห็นของพระพุทธเจ้าซึ่งพระพุทธเจ้ากว่าจะตรัสรู้ข้อธรรมแต่ละข้อเนี่ย 84,000 พระธรรมขันธ์เนี่ย ใช้เวลานานจนไม่มีหน่วยนับเลย ไม่สามารถนับเป็นหน่วยอะไรมันนับเป็นหน่วยไม่ได้ขอให้รู้ว่ามันนานกว่าจะตรัสรู้ข้อธรรมแต่ละข้อ แล้วมาบอกเราชี้เส้นทางบุญให้เรา ชี้สุคติภูมิเป็นที่ไปให้เรา แล้วเราเป็นบอกว่าเป็นชาวพุทธ แล้วเรายังไม่รู้แล้วไม่เข้าใจ เราหลงไหลได้เพิ่มในลาภยศสรรเสริญกามกินเกียรติ เราติดอยู่ในสุขทั้งโลก คนรวยนี่ติดสุข คนจนก็ติดทุกข์ ได้แบบขาดขาดเกินเกิน ให้ได้พอดีก็ไม่รู้จักว่าพอดี ได้แล้วก็อยากจะได้อีก ไม่ได้ก็กุ้มก็เครียด เราทำร้ายตัวเองตลอดเวลาเลยไม่ว่าคนจนคนรวยเนี่ยทำร้ายตัวเองตลอด คนรวยก็อยากจะรวยอีก ทั้งที่กินแค่อิ่มท้อง ที่นอนก็แค่3 วา 2 ศอกแต่ไม่ได้ต้องใหญ่ ต้องหรูหรา บ้านต้องใหญ่ไว้ก่อนรถต้องแพงไว้ก่อน ใช้แต่ของนอก เนี่ยเป็นโลภะทั้งนั้นเลย โดยไม่รู้ตัว ไม่ได้เบียดเบียนคนอื่นแต่เราเบียดเบียนบุญตัวเองเราเอาโลภะจิตใส่ตัวเอง ถ้าโยมรู้แล้วเข้าใจประมาณตัวไว้ ทำโดยรู้ตัวเนี่ยยังไม่เป็นไร แต่ถ้าทำไม่รู้ตัวเนี่ย โยมได้แน่ๆเลย ชาตินี้สุขสบายชาติหน้าไปลำบากเหมือนเดิม เมื่อไม่มีหลักธรรม ความรู้ความเข้าใจในหลักธรรม โยมได้ไปแน่นอน สุขสบายชาตินี้ชาติหน้าไปเวียนเป็นวัฏฏะกลับไปเหมือนเดิม แต่ละชาติไม่เหมือนกัน มาจากเหตุที่เราสร้างบุญสร้างกรรมไม่เหมือนกัน ปัญหาต่างๆที่ รุมเร้าเข้ามาเนี่ย ถ้าเรามีหลักธรรม เราจะรู้เท่าทันเหตุที่มันเกิดขึ้น อะไรที่มันเกิดขึ้นกับเรา ขอให้รู้มันมาจากอดีต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทรัพย์สินเสียหาย สูญหาย บางคนซื้อรถออกมา ไม่กี่วันป้ายแดงถูกขโมย ซื้อรถมาไม่กี่วันป้ายแดงถูกชนถูกเฉี่ยว สิ่งเหล่านี้ถ้าเกิดขึ้น โยมต้องเข้าใจไว้เลยนะ โยมมีบุญส่วนหนึ่งขณะเดียวกันโยมก็มีเหตุบางส่วนที่ไปทำอะไรที่ไว้ ในอดีตชาติทำให้ทรัพย์สินของโยมเนี่ย ไม่สามารถรักษาไว้ได้ มันถึงเกิดการสูญหาย โยมมีบุญซื้อแต่ว่ารักษาทรัพย์สินไม่ได้ มีความเสียหายในทรัพย์ ทรัพย์สินไม่สูญหายไม่เสียหายหรือเสียหาย แต่อาจจะเป็นอุบัติเหตุก็ได้ อุบัติเหตุที่มันคาดไม่ถึงที่โยมบอก ระวังแล้วก็คาดไม่ถึงยังเกิดชนเกิดเฉี่ยวได้ ก็ขอให้รู้ ยิ่งโยมที่ขับรถเป็นเนี่ย โยมจะเจอในชีวิตประจำวันในการขับรถเนี่ย เจอแน่ๆเลยทุกคนที่ขับรถ เรื่องการขับรถปาดหน้าปาดกันไปปาดกันมา โยมต้องเข้าใจนิดหนึ่งนะเพื่อให้คิดเป็นกุศล เขาที่ขับปาดหน้าเก่าเบียดเลนเรา แซงซ้ายแซงขวาแล้วมาเบียดเข้าเลน แย่ง เอารัดเอาเปรียบเพื่อให้ไปได้เร็วที่สุด ทำให้เราต้อง สะดุดหยุดเหยียบเบรกอะไรอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งมีโทสะนะ สิ่งที่เขาทำ สิ่งที่เขาเบียดเบียนเขาไม่รักษาวินัยเขาจะได้เจอของเขาเอง เราไม่ต้องตัดสิน ไม่ต้องไปชี้หน้าว่าเขาหรือ สบถเขาเรียกว่าสบถเนี่ยพูดออกมาเนี่ยคำกล่าวหยาบๆพูดออกมา อย่าได้พูดออกมา เพราะเวลาโยมเวลาใครเขา ขับปาดหน้าเนี่ยมันจะเกิดอาการโทสะเพราะเราวิ่งมาดีๆเราต้องมาเหยียบเบรก หัวทิ่มหัวต่ำเงี้ย ขอให้รู้ว่าเขามีธุระรีบไปให้คิดเป็นมุมกลับ อย่าคิดเป็นแบบอกุศลเป็นโทสะ ให้คิดเป็นมุมกลับว่าเขาอาจจะมีญาติพี่น้องไม่สบาย เขาอาจจะปวดธุระปวด หนักปวดเบาเขาอั้นไม่ไหวเขาต้องรีบไปหาที่ ห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ย ให้คิดเป็นมุมกลับทันทีเลย เขาไปได้ก็ให้เขาไป ในทางโลกอาจจะผิดกฎหมาย แต่ในทางธรรมไม่ได้นะเราว่าต่อว่าต่อคำไม่ได้เลยเขาจะปาดหน้าปาดหลังก็แล้วแต่เขา เดี๋ยวเขาได้รับโทษของเขาเองเขาไม่มีระเบียบเขาไม่มีวินัยเดี๋ยวเขาเจอเอง เขาสร้างบาปสร้างกรรมไว้กับ ตัวเองเขาทำร้ายตัวเองเขา